สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามรับชมข่าว BoonNews เบรกต้นชั่วโมงกับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็ได้รวบรวมข่าวสารงานบุญของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั้งภายในและต่างประเทศ รวมทั้งข่าวความเคลื่อนไหวในแวดวงพระพุทธศาสนา มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันเช่นเคยค่ะ โดยชมรมพุทธศาสตร์สากลร่วมกับโรงเรียนเทศบาล1ตลาดบางลี่ พาณิชย์อุทิศ จังหวัดสุพรรณบุรี จัดกิจกรรมตีกลองแต๊กประชาสัมพันธ์ โครงการธรรมยาตราปีที่ 13 เพื่อเชิญชวนชาวบ้านในพื้นที่มาร่วมกิจกรรมในโครงการธรรมยาตราค่ะ สำหรับการจัดกิจกรรมตีกลองแต๊กประชาสัมพันธ์ โครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน 7 แห่งปีที่ 13 เพื่อประชาสัมพันธ์ เชิญชวนชาวบ้านในชุมชน และพื้นที่ใกล้เคียง มาร่วมงานต้อนรับพระธรรมยาตรา จุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ตักบาตรพระกว่า 1,141 รูป และเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนา รวมทั้งเป็นการส่งเสริมเครือข่ายศีลธรรม บ้าน วัด โรงเรียนให้เข้มแข็ง โดยมีคุณครู นักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และทีมงานดูแลนักเรียน รวมกว่า 52 คน โดยภายในงานได้มีการปฐมนิเทศ แนะนำการทำหน้าที่ ชี้แจงภาพรวมของกิจกรรม และได้รับความเมตตา จากพระวีรชาติมเหสโข หัวหน้ากองศูนย์ส่งเสริมกิจกรรม นักเรียน สถาบันพัฒนาเยาวชนโลก ได้ปฐมนิเทศประวัติและความสำคัญของโครงการธรรมยาตรา จากนั้นนะคะได้นำคณะวงดุริยางค์และนักเรียน โรงเรียนเทศบาล1 ตลาดบางลี่ พาณิชย์อุทิศ จังหวัดสุพรรณบุรี ได้ทำหน้าที่บรรเลงดุริยางค์ และแจกใบปลิวประชาสัมพันธ์ กิจกรรมธรรมยาตราปีที่ 13 ในชุมชนรอบตลาดสดบางลี่ และอนุสรณ์สถาน มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี หรือโลตัสแลนด์จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งบรรยากาศภายในกิจกรรม เต็มไปด้วยความสนุกสนานบุญบันเทิง ผู้คนในตลาดต่างหันมาชื่นชม และอนุโมทนาบุญกับน้องๆนักเรียน ที่ร่วมกันทำความดี และอยากให้เด็กๆมาทำความดีแบบนี้อีกในปีต่อไป ส่วนน้องๆที่ได้ทำกิจกรรมในวันนี้ต่างกล่าวว่ารู้สึกสนุกมาก ไม่เคยทำกิจกรรมแบบนี้มาก่อน แรกๆรู้สึกตื่นเต้น เวลาได้ไปประชาสัมพันธ์เชิญชวนพ่อค้าแม่ค้า ลุงป้าน้าอา แต่พอผ่านไปสักระยะ รู้สึกสนุกมาก ซึ่งบางคนเคยมาทำกิจกรรมแบบนี้เมื่อปีที่ผ่านมาแล้ว ปีนี้เลยอยากมาอีก มาร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญต่อไปกันนะคะ วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย มอบข้าวสารอาหารแห้ง ให้กับศูนย์ปฏิบัติธรรม และอบรมเยาวชนเมืองยะลา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน จากเหตุการณ์ความไม่สงบ ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และใช้ในกิจกรรมอบรมศีลธรรม แก่นักเรียนในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ 3 มกราคมที่ผ่านมา ณ โรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกาย ผู้แทนวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย นำโดย พระครูใบดีกาอำนวยศักดิ์ มุนิสโก ที่ปรึกษาสำนักองค์ประธานและคณะ ได้มอบข้าวสารอาหารแห้ง ให้กับศูนย์ปฏิบัติธรรม และอบรมเยาวชนเมืองยะลา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน อันเนื่องมาจากความไม่สงบในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และใช้ในกิจกรรมอบรมศีลธรรมเยาวชน ตามโรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดยะลา อีกทั้งยังใช้ในการจัดกิจกรรมงานบุญของศูนย์ปฏิบัติธรรม และอบรมเยาวชนเมืองยะลา เช่น งานบุญพิธีบูชาข้าวพระ รวมทั้งการชวนบวชสามเณรอีกด้วย ซึ่งทีมงานได้ขอกราบขอบพระคุณวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย และคณะกรรมการสาธารณสงเคราะห์เป็นอย่างสูง ที่ได้เมตตาอนุเคราะห์ในครั้งนี้ ทางด้านวัดพระธรรมกายเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนา วัดพระธรรมกายเทนเนสซีได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ เพื่อให้ลูกพระธรรมทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันที่วัด โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิเทศภาวนาวิธาน เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเทนเนสซีท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์และสาธุชน ทุกท่านบูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์และปฏิบัติธรรมร่วมกัน ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายต้นสมบัติจักรพรรดิประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรมอนวงสัมพันธ์และครอบครัว พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรสุดาปัญญาลา และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรแอด กัลยาณมิตรแสงจันทร์จารุสภาและครอบครัว พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนคณะประธานก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งข่าวกิจกรรมงานบุญ เพื่อเชิญชวนทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซี จากนั้นก็ได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ทั้งยังได้รับฟังธรรมอันทรงคุณค่าจากพระครูวิเทศภาวนาวิธานอีกด้วยค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับทุกๆข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่แต่ละศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมได้จัดขึ้นด้วยค่ะ โดยทุกท่านนะคะสามารถที่จะติดตามรับชมข่าว BoonNews ได้ที่ Facebook BoonNews YouTube ช่องข่าว BoonNews พร้อมทั้งรับชมทบทวนใน zoom072.com และเว็บไซต์ dmc.tv ทั้งยังสามารถติดตามรับชมได้ทางสถานี GBN อีกด้วยค่ะ ในช่วงนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ